สวัสดีค่ะ แนนนะคะที่ปรึกษาการขายของบริษัท Thor Auto นะคะ วันนี้มาอยู่ที่สาขาสองนะคะ กับรถเข้าใหม่ด้านหลังนี้เลย สภาพสวยงานดีแน่นอนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดให้เลยนะคะ ต้อนรับสงกรานต์เนาะใครที่หารถใช้งานมาซื้อรถกับเรา Thor Auto นะคะ เอาไปเลยหนึ่งนะคะ กล้องบันทึกด้านหลังแถมให้พรม diamond cut นะคะ มีเฉดสีให้เลือกกว่า ยี่สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะ อยากได้สีไหนมาเลือกมาจัดกันได้เลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับรถกระบะเข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะคะกับแบรนด์ nissan นะคะ เป็นกระบะที่ได้ออปชั่นมาแบบยัดจัดเต็มในราคาที่แบบว่าเล้าๆนะคะ ก็คือออปชั่นที่ได้มาคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ วันนี้พามาชมเป็นสภาพแรกเข้าสดๆร้อนๆเลยกับ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Double Cab Calibre นะคะตัวนี้ได้เป็นรุ่นท็อปเลย สี่ ประตูยกสูงและได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ด้วยออปชันที่ยัดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หน้าจอกล้องหลังแอร์หลังคือครบครันมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาเราจัดไม่ถึง ห้าแสน นะคะ วันนี้ไปแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งสามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้ต่างจังหวัดได้ออกได้หมดเลยนะคะ ใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัด อยากเข้ามาดูรถจริงพร้อมทดลองขับทำเอกสารแล้วก็รับรถกลับภายในวันได้เหมือนกันนะคะ ของเรามีแบงค์รองรับทุกแบงค์อนุมัติง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยและที่สำคัญคันนี้ถึงรถจะเข้ามาใหม่ก็จริงแต่ว่าได้เอกสารครบนะคะมีเล่มพร้อมโอนเรียบร้อยในกรณีที่พี่อยากตัดจบซื้อสดได้หมดเลยเนาะเดี๋ยววันนี้แนนพาชมรายละเอียดรอบคันกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะมาพร้อมกับสีอาบรอนเงินนะคะซึ่งเป็นสีที่สวยดูแลรักษาง่ายแล้วดูไฟหน้าของเขานะแจ๋วมากๆตัวนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ครบเสร็จสรรพหมดแล้วนะคะไฟตัดหมอกมีให้ครบสองคู่หน้านะคะสำหรับตัวกระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้ หน้าตาจอกยิ้มยิ้มแย้มแย้มนะคะใครขับก็อารมณ์ดีอย่างแน่นอน รับประกันความเฟี้ยวได้เลยนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดิบขายดีมากๆเอามากี่คันคือไม่เคยพอเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของก่อนได้เลยนะคะสภาพดีมากดูรอยต่อกันชนหน้านะคะแนบชิดสนิทกันแบบนี้ไม่มีดุ้งไม่มีอ้าแล้วตัวแม็กนะคะจะได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะคะเป็นอลอยดูโทนตัดเงาสภาพสวยมากสังเกตได้เลยว่าดุมลงดุมล้อนะคะอันนี้ย้ำก่อนว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะดุมล้อใส่กริปคราบสนงสนิมคือไม่ได้มีให้เห็นเลยนะคะงานดีสุดๆแล้วที่สำคัญได้ยางปีใหม่ๆไปด้วยปียี่สิบสี่ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มคือคันนี้พร้อมขับพร้อมใช้งานได้เลยนะคะซุ้มลงซุ้มล้อกริบกริบแบบนี้เลยนะคะนี่งานดีมากๆนะคะพร้อมกับตัวสภาพตัวรถสังเกตได้เลยว่าเนื้อสีผิวพรรณคือสวยเรียบเนียนสม่ำเสมอรอบคันเส้นเหลี่ยมต่างๆนะคะคมกริบแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยขยิกขยื่นเลยนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างของน้องคันนี้นะคะได้เป็นฝาครอบโครเมียมเรียบร้อยเงามากเห็นไหม เห็นแสงสะท้อนเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยไม่พอนะ สังเกตได้เลยตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีให้ครบเสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายซื้อไปทีเดียวจบนะคะ ใช้งานได้หลากหลาย ใช้งานง่ายๆ เวลาไปจอดในซองแคบๆ หรือว่าขับในพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างพื้นที่จำกัดนะคะ ก็สามารถกดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อดูระยะรอบกว้างได้เลยนะคะ เป็นหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะคะ ใช้งานได้หลากหลายเลยเนาะ สภาพดีนะคะ แล้วก็ตัวกระจกตัวนี้ได้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน และที่สำคัญเดิมแท้โรงงานนะคะ ตาปั๊ม nissan ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสำหรับประตูมือเปิดตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมเต็มใบเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Entry เรียบร้อยทั้งสองฝั่งคู่หน้าเลยนะคะ มาต่อภายในกัน ว้าวนะคะ ภายในจะคุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าเรียบร้อยนะคะ เบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานสภาพตึงจัดนะคะ นิ่มๆนุ่มๆแบบนี้ ระบายความร้อนได้ดีเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะคะ สภาพถือว่าดีมากๆนะคะ ย้ำเลยว่าแรกเข้ายังไม่ได้ผ่านการทำสปาหรือว่าล้างใดๆนะคะ สวยมากๆ และของเรารับประกันโครงสร้างให้ด้วย เดี๋ยวเปิดกระดูกงูให้ดูนะคะนี่เป็นไง เมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ ใครที่ชอบถูกใจนะคะ จังหวะนี้โทรมาได้เลยเนาะ เบอร์โทรขึ้นโชว์ไว้แล้ว ด้านล่างสามารถโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแอดมินรอรับสายอยู่นะคะ จะซื้อใช้ในนามนิติบุคคล หรือว่าจะออกในนามบุคคลธรรมดาได้หมดเลยนะคะ ถัดมาด้านหลังให้ดูกันนี่สภาพเบาะตึงทุกแถวนะคะ ด้านหลังนี่สภาพสวยๆ ไม่มีช้ำแม้แต่อย่างใด ร่องรอยผ่านการใช้งานมาถือได้ว่าแบบค่อนข้างน้อยเลยนะคะ คันนี้คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอน พร้อมกับตัวแอร์หลังมีให้ครบเสร็จสรรพนะคะ ไม่ว่าใครจะนั่งด้านหลัง คือไม่ร้อนแน่นอน รูวางแก้วมีให้ครบสองรูนะคะ ภายในกว้างนั่งสบาย แอร์หลังมีครบนะคะ เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำรอบคันอย่างแน่นอน จังหวะนี้นะรีบเลย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเล้ามากนะพี่ๆ สวยมากนะนี่ สติ๊กเกอร์ Caliber มีครบหมดทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ พร้อมกับตัวเลนไฟท้ายสังเกตได้เลย ไม่มีแตกไม่มีหักนะ ใส่กริปแบบนี้ไม่มีช้ำเลย รวมถึงตัวโลโก้ฝาท้ายนะคะ มีครบหมดทุกตัวอักษร กล้องมองหลังนะคะ เดิมแท้โรงงานมีให้ครบนะ ตัวนี้เป็นสเปคเดิม standard โรงงานเลย และที่สำคัญสังเกตได้เลยนะสำหรับตัวกันชนท้ายนี่ สภาพสวยจัดเลยพี่รอยบุบรอยดุ้งรอยจิ้มใดๆไม่มีตัดสินใจให้ไวนะคะ บอกเลยว่าลงคลิปไปติดจองแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่รออยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เป็นระบบเบรกหน้าดิสหลังดัมและสังเกตได้เลยว่าล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นหน้าซ้ายหลังซ้ายนะคะ หน้าขวาหลังขวาคือหล่อทุกล้อ รอยช้ำรอยขูดรอยปินไม่มีให้เห็นอย่างแน่นอนนะคะอ่ะให้ดูด้านนี้คร่าวๆกัน แผงคอนโซลประตูนะคะไม่มีช้ำเลย ไม่มีช้ำแม้แต่อย่างใดนะคะเบาะสวยเบาะตึง รถสวยดูไม่ยากนะคะ มองมุมไหนก็สวยนี่สภาพคือดีมากๆใครสนใจอยากเข้ามาดูรถจริงพร้อมทดลองขับนะคะ นี่เลย ร้านเราอยู่ตรงสี่แยกมินบุรีพอดีนะคะ ถ้าพี่มาจากเส้นรามอินทราเนาะเจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายมาเจอร้านเราเลย แต่ถ้าเกิดมาจากทางเสรีไทย ตรงมาทางนี้นะคะ เจอสี่แยกมินบุรีเลยมานะคะ เจอร้านเราทันที แต่ถ้าเกิดมาจากเส้นสุวินทวงศ์ด้านนู้นนะคะ ขับมาตรงนี้ไม่ต้องขึ้นสะพานนะพี่มายูเทิร์นตรงนี้หน้าป้อมตำรวจ ขับมายูเทิร์นเจอร้านเราเลยทันทีนะคะ location ง่ายหาง่าย ใครที่สะดวกเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวก็มาที่ร้านเราเลย หรือใครไม่สะดวกเอารถมานะคะ มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูอ่ะมาต่อกันที่ภายในเดี๋ยวแนนขออนุญาตขึ้นไปนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะออปชันอย่างที่บอกมาให้แบบล้นหลามเลย ตัวนี้นะคะเป็นระบบ Engine Start Stop สามารถเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นแบบ Multi Function เรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็มี Cruise Control ให้ได้เล่นนะคะ ผู้สั่งการผ่านเสียงพวงมาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน กับเลขไมล์ของเขาน้อยมากนะ หนึ่งแสนห้าพัน โลเอง ซึ่งรถปีแปดเนี่ยเลขไมล์เท่านี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ แล้วดูสภาพพวงมาลัยไม่มีช้ำแม้แต่อย่างใด ออปชันที่ได้มาเนี่ยอยากจะบอกว่าล้นหลามอลังการดูนะคะ หน้าจอมีให้ครบนะคะ พร้อมกล้องมองหลัง นี่นะคะอ่ะกล้องมองหลังอยู่ด้านบน อ่าหน้าจอฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะคะ แล้วก็กล้องมองหลังมีให้ครบนะคะ พร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะแสดงผลอยู่ตรงนี้ อ่า เห็นไหม เวลาขับขี่นะคะคล่องตัวอย่างแน่นอน เวลาถอยหลังจอดเข้าซองต่างๆนะคะ คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็สังเกตได้เลยอ่าตัวเส้นนะคะ เส้นถอยกะระยะตรงนี้จะหมุนตามทิศทางพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ นี่สภาพถือว่าจ้าบนะคะ ภายในแบบกริบมากๆนะคะ ไม่มีช้ำแม้แต่อย่างใดแล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเล่นเกมเกียร์ manual ได้นะคะ เข้ามาเกียร์ D ยับซ้ายไปทีหนึ่งนะคะ หน้าจอจะแสดงเป็นตัว M แบบนี้นะคะ ก็สามารถยับขึ้นยับลงได้เลยนะคะ แล้วแต่การใช้งานเนาะ ใครที่ชอบขับเกียร์ manual อยู่แล้วมาจัดคันนี้ไปก็เล่นได้ทั้งสองระบบด้วยกันนะคะ ภายในอย่างที่เห็นกว้างมากนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดาน รอยยันรอยเจิมคราบสิ่งสกปรกไม่ได้มีให้เห็นนะคะ ช่องเก็บแว่นมีให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วระบบไฟนะคะ ติดครบหมดใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนาวาร่าเนี่ย สังเกตได้เลยตัวที่บังแดดให้มาแบบค่อนข้างหนาเลย เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าขับรถบ่อยๆนะคะ แสงแดดแยงตา เวลานั่งขับอะไม่ต้องยืดหลังเลยนะคะ ตัวนี้คือบังได้มิดชิดนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย กระจกส่องสว่างนะคะ กระจกแต่งหน้ามาพร้อมกับนี่เลย ไฟส่องสว่างให้แล้วในตัวนะ ตัวนี้ได้มาครบทั้งสองคู่หน้าเลยนะคะนี่ไฟติดครบหมดนะคะ ใช้งานได้ปกติ แล้วสภาพคือตึงๆแบบนี้ไม่มีหย่อนไม่มีหลวมใดๆทั้งสิ้นนะคะ จังหวะนี้นะคะ สนใจรีบโทรมาด่วนเบอร์โทรด้านล่างขวามือนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ที่เราคัดสรรคันเข้ามา สภาพโดยรวมภายนอกแจ่มและภายในโอเค และห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวแนนพาดูกันนะคะ สวยมากการันตีความเนี้ยบให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ มาดูหน้าตาห้องเครื่องกันต่อนะคะ ของเรารับประกันให้โครงสร้างไม่พอ รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้อีกนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมการันตีให้เลยสำหรับตัวนาวาร่าคันนี้นะคะ เครื่อง ดี ดี ที ไอ วี เจ็ด Turbo ขนาด สองจุดห้า ลิตร เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า อัตราการเร่งคือดีแน่นอนนะคะ สภาพมากริบกริบแบบนี้เลย เครื่องแห้งๆนะคะ สดๆ แบบนี้ค่าน้ำมันไหลเยิ้มไม่ได้มีให้เห็นอย่างแน่นอน แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะ แล้วก็ฐานยึดแบตเตอรี่สภาพเอี่ยมจัดคราบน้ำกงน้ำกลั่นคราบสนงสนิมไม่ได้มีให้เห็นนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีครบ แต้มสี นะคะ เห็นได้ชัดเจน สติกเกอร์ใดๆอยู่ครบหมดแน่นอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ช่างเขาสปาห้องเครื่องให้อีกที รวมถึงเช็คค่าแบตเช็คค่าของเหลว และก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยอีกทีก่อนส่งมอบรถนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ ก็ได้มาแบบเดิมๆโรงงานมาพร้อมกับแผ่นฉนวนกรองความร้อนให้นะคะ สภาพตึงๆ ไม่มีตกหย่อนท้องช้างใดทั้งสิ้น สติกเกอร์ทุกอย่าง มอกงมอกใดๆอยู่ครบ เมคอาร์ตเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวล้างขัดสปาให้อีกทีหนึ่งจะแจ่มกว่านี้แน่นอน ตรงนี้เป็นแรกเข้านะคะ งานดีแน่นอน ย้ำรุ่นอีกหนึ่งรอบเนาะ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Double Cab Caliber รุ่นท็อปเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพสวยงานดีแน่นอน เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กับ ห้าพัน โล โอ้โห ราคาเป็นกันเองนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนชิวๆได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอกสารครบมีเล่มพร้อมโอนตัดจบสดได้เลย หรือจะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอน ในกรณีพี่ๆ เอฟ ซี นะที่ดูอยู่อยู่ต่างจังหวัดชอบถูกใจยังไงนะ สามารถจองออนไลน์มาได้เลย เรามี marketing นะคะพี่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงยันหน้าบ้านทั่วไทย เพียงแค่ยกสายโทรมานะคะ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าผลอนุมัติออกมาไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านด้วยตนเอง เรียกใช้รถสไลด์นะคะ เรียกใช้บริการรถสไลด์ของบริษัทเราได้เลยนะ ส่งตรงทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ใครที่อยู่เหนือเหนือใต้ใต้นะคะ อยู่บนเขาบนดอยใดๆอย่างเงี้ยไม่สะดวกเดินทางมา อย่างที่บอกนะ แค่โทรมาก็ได้รถใช้แล้วอย่างแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยกับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจัดแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจากการฝาก พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนและทีมงาน Thor Auto ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบอกก่อนว่ามีรถเข้าใหม่โคตรเยอะนะคะ รถเข้าใหม่เพียบเลยนะคะ ยังไงก็กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันเนาะ สุดท้ายสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ